สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show นะครับวันนี้เปิดรายการกันสองคนไม่ได้หมายความว่าคุณอ้อออกไปแล้วนะยังอยู่นะฮะ
ครับ มันไม่ยังอยู่ยังอยู่แต่ว่าอาร์มได้มอบหมายภารกิจนะฮะให้พี่อ๊อฟไปทำเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษและสำคัญด้วยนะแต่ที่แน่ๆที่สำคัญและพิเศษวันนี้รายการของเราในช่วงทอล์กโชว์ท่านอย่าไปไหนนะฮะเรามีคนสองคนซึ่งไม่ได้ร่วมรายการกับผมมานานมากพอสมควรแล้วแต่เป็นคนที่น่าสนใจมากเพราะว่าทั้งสองท่านปัจจุบันนี้เป็นซิงเกิลมัมคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วตลอดเวลาใช่ใช่ใช่แล้วตลอดเวลาที่เลี้ยงลูกมาเนี่ยนะเลี้ยงลูกมาแตกต่างกัน
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แต่ลูกน่ารักหมดเลยลูกดีหมด
มีมีมีพี่สาวอยู่ท่านหนึ่งอาที่หนูถ่ายละได้เคยร่วมงานถ่ายละครกับแก
ครับ
แกพูดถึงลูกเขาเนี่ยลูกเขาน่ารักแล้วเขาน่ารักกับแม่ด้วย
ที่คุณพูดนี่ผัดไทยป่ะ
ใช่พี่ผัดไทย
ใช่คุณผัดไทยหรือเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นคุณดีใจดีดีดี
อ่า
นะฮะคุณผัดไทยนี่แกชอบเปลี่ยนชื่อแกชอบเปลี่ยนชื่อแกมีความสุขมาก
ครับ คือสมัยก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะจะจะจำผิดจำถูกง่ายๆเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแกชื่อว่าใจดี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 
จะงง อ๋อ
แล้วแกบอกว่าใจดีมันมีแต่ให้
อ๋อ
ให้ใจดีให้เขาให้เขา
มันหมด
ก็เลยก็เลยหมดก็เลยเปลี่ยนเป็นดีใจเพราะดีใจเนี่ยมันได้รับอ่า
อ๋อ คือให้มาเยอะแล้วได้รับบ้างตอนนี้แกชื่อดีใจดีดีดีนะครับและอีกท่านหนึ่งคือคุณนุ่นฮะคุณนุ่นนี่เปลี่ยนชื่อเหมือนกันเปลี่ยนชื่อเป็นคุณดารันนามสกุลทิตะกวินนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ ฮะ อ่า
อันนี้ก็เป็นซิงเกิลมัมเหมือนกันทั้งคู่โคจรมาพบกันและทั้งคู่จะมาพูดคุยเรื่องราวของการเลี้ยงลูกท่านลองดูนะฮะว่ามันมีความแตกต่างกันแต่มันมีความสุขจริงๆครับทั้งคู่ทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูก
มันมีประโยชน์นะครับคุณอาเอาจริงๆนะคุณผู้ชมณสมัยปัจจุบันเนี่ยหนูว่าคำว่าซิงเกิลมัมมันมีเยอะแยะมากมาย
มันมีมันมี ใช่ใช่
เพราะด้วยโลกของเราแบบนี้บางทีรักกันบางทีเออมันต้องเลิกลากันแล้วก็กลายเป็นว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญมากต้องดู
ถูกต้อง เฮ้ยงั้นเดี๋ยวคำถามแรกถามงี้เลยดีไหม
ถามว่า
เป็นซิงเกิลมัมเนี่ยรับได้หรือยัง
อ่า
ดีไหมดีไหมโอเคได้เลยครับและในช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนะครับวันนี้หนูจะพาไปร้านของดาราคนหนึ่ง
ครับ
นะหน้าตาหล่อ
ครับ
คือเขากับหนูเนี่ยมองกันแทบไม่ออกเลย
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นเลยฮะสงสารเขานะฮะคุณแจ็คเมทัศน์
ใช่ก็จะไปร้านข้าวต้มหมอภูมิ
เออ
เดี๋ยวจะมาถามเอ้ยทำไมชื่อคุณแจ็คแล้วทำไมตั้งร้านชื่อว่าข้าวต้มหมอภูมิเดี๋ยวจะถามมาให้เข้ามา
ใช่ เดี๋ยวจะถามให้และอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะถ้าเกิดท่านพลาด พรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าตอนนี้คุณสนใจในโลก ไอ ที ค่ะ คนนี้ให้คำตอบคุณได้ค่ะ อาจารย์ออฟ ไอ ที Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องบอกเลยครับว่าด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ สังเกตไหมครับว่าร้านค้าร้านขายหรือคนทั่วๆไปเนี่ยก็พยายามเก็บตัวนะครับอยู่ที่บ้าน
ใช่ ค่ะ
เวลาเราเก็บตัวอยู่ที่บ้านครับ เราไม่เป็นโควิดแน่นอน แต่เราจะเป็นหนึ่งโรคครับ
โรคอะไรคะ
โรคชักครับ
ชักอะไรคะ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง ถ้าสมมติวันนี้ครับเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ครับเราก็จะเป็นหนึ่งโรคเสมอครับ
ค่ะ โรคอะไรคะ
โรคเรื้อรังครับ
เรื้อรังอะไรคะ
รวยเรื้อรังและรวยไม่รู้เรื่องครับคนหลายๆคนเนี่ยพยายามนำร้านค้าขึ้นมาแต่ขายไม่ได้เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะยังไม่รู้เคล็ดลับครับในคอร์สคอร์สนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยนำประสบการณ์ครับที่อาจารย์ชอบ
อ๋อ อืม
ไอ ที เนี่ยนะครับทั้งหมด
อืม
สิบสอง ปีครับแล้วก็ประสบการณ์การขายของออนไลน์อีก
อืม
สาม ปี มาย่นย่อนะครับเหลือเพียง สาม วันครับสามวิชาเลย วันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์จะสอนเทคนิคนะครับการทำร้านค้าครับให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง วันที่สองนะครับอาจารย์สอนการค้นหากลุ่มเป้าหมายครับที่ซ่อนอยู่นะครับและวันที่สามครับจะสอนเทคนิคครับการตอบ inbox ปิดการขายครับและจะสอนวิธีการหาสินค้าครับขายได้และขายดี
อืม
ผมจะแถมนะครับอีก สาม วันนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ยจะสอนการแต่งภาพตัดคลิปครับโดยใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับการทำเป็น
อืม
TikToker ทำยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ไลน์ครับเป็น
อืม
หก วันครับ หก วิชากันไปเลยครับ จากราคานะฮะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท แต่ หนึ่งร้อย คนแรกให้เข้ามาเรียนฟรีครับ add ไลน์ดีมาที่ ไลน์ แอด ไอ ที เจ็ดแปดเก้า ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ครับ หก วันครับ หก วิชาครับ จากราคานะฮะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือเพียง แปดสิบเก้า บาท แต่ หนึ่งร้อย คนแรกครับ เรียนฟรีเลยครับ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอด ไอ ที เจ็ดแปดเก้า ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ ครับ ขยันนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยครับ แต่ขยันถูกที่ครับ ปีเดียวก็รวยได้ครับ
รีบสมัครเข้ามาเลยค่ะ เพียง หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้น เรียนฟรีกับอาจารย์อ๊อฟค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show วันนี้ท่านอย่าไปไหนฮะเราเพิ่งผ่านวันแม่แห่งชาติมา สอง วันเท่านั้นเองสองคนที่ผมเชิญมาในรายการนี้คือแม่ตัวจริงเลยครับสำหรับผมนี่คือแม่จริง ๆทำทุก ๆ อย่างเนี่ย ทำเพื่อลูก แต่มีวิธีการในการเลี้ยงดูที่อาจจะแตกต่างกัน คนแรกคุณผัดไทยครับ ปัจจุบันนี้แกชื่อดีใจนามสกุลนะฮะดีดีดี ชื่อดีใจนามสกุลดีดีดีคนที่สองนุ่นฮะ ซึ่งท่านจะจำได้ว่านุ่นอะไรก็ตาม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ฮะเธอเปลี่ยนชื่อใหม่เรียบร้อยแล้ว เป็นชื่อว่าดารัน นามสกุลก็เปลี่ยนใหม่ฮะนามสกุลก็เปลี่ยนใหม่เลย เป็นสกุลแรกเลย ของเธอตั้งของเธอขึ้นมาเองเลยครับ ทิตกวิน ทั้งคู่มีลูก และทั้งคู่เป็นซิงเกิลมัม เป็นอะไรที่สุดยอดจริง ๆ ท่านลองดูชีวิตคนอื่น แล้วลองเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา แล้วลองนึกดูสิว่าเฮ้ยโลกเราเป็นยังไงวะ โลกของเรากับโลกของคนอื่นเหมือนกันไหม แล้วเราจะทำไงให้โลกของเราดีที่สุด เหมือนที่สองคนนี้พยายามทำอยู่ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณผัดไทยดีใจดีดีๆและคุณนุ่น ดารัณทิตกวินครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดีใจมากเลย
ค่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่งดีใจมากเลยทั้งสองท่านที่มาออกรายการ
ขอบคุณค่ะ เราก็ดีใจเช่นกันเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะคะ
เฮ้ยขอบคุณมากนุ่น
กินกาแฟ
จิ
อ๋อกินกาแฟ
ค่ะ วัยทองค่ะ
ค่ะ
อ๋อไม่โอ้โหไม่ได้บีดีไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะ
<laughs> จริงๆแล้ว เกี่ยวเกี่ยวเพราะว่าเราไม่เจอกันนานมากค่ะแล้วเราก็ดีใจที่เราจะมีคนยุคเดียวกันที่ยังอยู่และมี
เฮ้อ นานนานนานจริง
อืมค่ะ
ความสุขด้วยกัน
ใช่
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 ก่อนอื่นเลยคำถามแรกเมื่อกี้สัญญากับโก้ไว้ต้องถามก่อน
ค่ะ
คุณถูกเลี้ยงดูมายังไงมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องมาเลี้ยงดูคนอื่นต่อคุณว่าสำคัญไหม
ค่ะ สำคัญมาก
สำคัญนะคุณสำคัญไหม
ใช่
สำคัญค่ะ
สำคัญนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคุณเลี้ยงลูกยังไงคุณนุ่น
ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าคุณแม่หนูหนูเกิดมาจากครอบครัวข้าราชการค่ะคุณพ่อเนี่ยคืออยู่กรมอาชีวศึกษาคุณแม่ก็อยู่กทมค่ะเป็นครูค่ะ
อืม อืมอืม
ซึ่งก็เลี้ยงแบบข้าราชการเป็นคนไทยที่แบบเป็นครอบครัวเล็กๆแล้วก็สตริกเรื่องเวลากลับบ้านวินัยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยระเบียบวินัยความสะอาดเรื่องในบ้านเรื่องแบบเออออกไปข้างนอกเรื่องรักนวลสงวนตัวไปหมดเลย
อืม อืม เออ
ทุกอย่างไปหมดเลยแม้กระทั่งแบบเป็นนักกีฬาโรงเรียนเงี้ยเขาขอให้ไปเก็บตัวแค่แค่ครั้งเดียวอะค่ะไปสามวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไปได้หมดมีเราคนเดียวที่ยืนไปส่งเพื่อนแล้วก็ <laughs> ร้องไห้
ไม่ให้
อะไรเงี้ย
อืม
เราไม่เคยเข้าใจ
เออ
แต่ว่าคือคุณพ่อเขาเป็นห่วงไงคะแล้วคุณพ่อเองก็คือไปทำงานที่ต่างจังหวัดนานๆกลับมาเขาก็จะไม่ค่อยอนุญาตอะไรเพราะมันไกลหูไกลตาเขาก็ห้ามไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ โอ้โห
เราก็จะไม่เข้าใจเลยแล้วก็วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแย่มากจะเป็นคอนฟ lict กับที่กับคุณพ่อมากๆก็คือมันเป็นคำว่ามันเพราะอะไรพ่อบอกเหตุผลมาสิมันเพราะอะไรเลยที่ห้ามเราอ่ะพ่อบอกเหตุผลของฉันนี่แหละ
อืม
เกลียดคำนี้มากร้อนไปหมดเลยเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีลูกเราจะไม่ทำแบบนี้กับลูกแต่ท้ายที่สุด
อ๋อ ทำไหม
ทำ
ทำ
<laughs> โดยที่พยายามจะหาหาข้ออ้างว่าแบบซอฟแล้วไม่ได้เป็นแบบเดิมหรอกไม่ได้ทำอย่างที่พ่อทำเป๊ะหรอกแต่หลักการเดิมที่พ่อที่เราโดนมา
แต่หารู้ไหม หลักการ มันไม่น่าเชื่อจริงๆนะ
ไม่น่าเชื่อค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมมันไม่น่าเชื่อมากๆเลยอะไรที่เราเกลียดเราจะทำครับ
อืม
อะไรที่เราโดนมาจริงๆแล้วเราว่าเราจะไม่ทำเราจะทำ
อืมจริง ค่ะ
มันทำจริงๆแต่มันอาจจะทำด้วยความรู้สึกเดิมเลยที่คนเดิมเขาเคยพูดไว้นะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็เพราะเขารักไงเขาเลยทำเราก็ใช้ความรู้สึกและคำพูดนั้นเหมือนกัน
อ่ะ มันเหมือนเป็นข้ออ้าง
เธอล่ะ
อืมอืมค่ะ
เลี้ยงยังไงล่ะ เลี้ยงยังไงล่ะ
<laughs> เรียกสติบ่อยๆ
เออการลูกอ่ะ
ก็เลี้ยงอะค่ะเลี้ยงแบบจริงๆเลี้ยงลูกอะมันเลี้ยงตัวเองด้วยเพราะว่าพอพอพอเรามีลูกอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนทำยังไงที่จะติดอาวุธให้เขาอะเพราะอีกหน่อยเราก็ต้องตายเนาะ
โอ้ อ๋อ
แล้วเขาจะมีแบบเหมือนกับเหมือนเล่นเกมอะมันต้องมีอาวุธอะไรไปออกไปสู้สู้รบอะค่ะเพราะ
สู้รบ
อืม
ฉะนั้นคืออะไรที่เป็นทั้งวิชาการทั้งรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยติดให้เขาได้จะติดให้เขาเยอะๆอย่างถ้าถ้าดนตรีก็ให้เรียนทุกอย่างเลยร้องไห้ไปเรียนไปก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
บทบังคับเนาะ
เพราะว่า บังคับค่ะบังคับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรตอนเด็กๆบังคับได้ก็บังคับแล้วก็พอถึงเวลาหนึ่งที่เขาแบบรู้จักเครื่องดนตรีรู้จักโน้ตรู้จักวิธีเล่นแล้วจะเล่นไม่เล่นถึงตอนนั้นเขาจะโตขึ้นแล้วเขาจะตัดสินใจเองว่าเอาไม่เอาแต่ว่าต้องให้รู้จักอ่ะผัดต้องให้รู้จักทุกอย่างให้หมดพยายามให้เขารู้จัก
แสดงว่าเข้มงวด
ก็ค่อนข้างเข้มงวดกับลูกเล็กค่ะหนึ่งถึงเจ็ดขวบผัดเข้มงวดมาก
อุ้ยตายแล้วพูดอย่างนักจิตวิทยาหนึ่งถึงเจ็ดขวบเข้มงวดมากคุณเข้มงวดไหม
ค่ะ
เข้มงวดค่ะ
เข้มงวดอ้าวบ่นไหมเลี้ยงลูกผัดไทย
ไม่บ่น
ไม่บ่นเลยจริงเหรอ
อืมไม่บ่น ค่ะ
อุ๊ยตาย
กินไม่กินข้าวไม่กินข้าวตามเวลาก็ไม่บ่นก็เก็บไม่ให้กิน
เออ เออเออเออ
หิวก็ไม่ให้กิน
อุ๊ยตาย
ค่ะเลี้ยงตามธรรมชาติไม่บ่นร้องไห้เอาของเล่นในห้างตอนเด็กๆก็ไม่บ่นไม่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงตามธรรมชาตินี่ธรรมชาติของเขานะคะ
ของหนูของหนู
เออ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 
คนอื่นเขาไม่
ของหนู
ใช่ใช่
ทำกัน
อ่าอยู่ในห้างก็ถ้าร้องเอาของเล่นก็ไม่บ่นไม่ว่าไม่ดุไปจ้างยามสองร้อยให้มาจับอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
ก็บอกว่าคนอื่นเขารำคาญโตขึ้นทำอย่างนี้รบกวนคนอื่นก็จะโดนแบบเนี้ยที่ใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักมามาเคลียร์กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเหรอ
อืมก็
เขาใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ
ใช้ใช้แต่ไม่ได้บ่น
ไม่บ่น
บ่นไหม
บ่นค่ะ
โอ้โหนี่ตัว
เอ้ยคนละขั้วค่ะ
คนละขั้วเลย
เชื่อมา
ค่ะ
พี่ต่อยคือหนูอะเคยเคยได้ยินคำที่แม่แม่พูดและยืนยันในสิ่งที่เราไม่ชอบคือแม่แม่พูดเยอะอะแม่พูดจนพ่อหนีแล้วเนี่ยเห็น
เออทำไมเป็นงั้นนะนุ่น เออ
มัน
ไหม
เออเออเออ
ก็พูดเยอะ
คือพูดเยอะมากเลยแม่บอก
ลูกพูดกับเรางี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะแม่ค่ะแม่หนูไปพูดกับแม่หนูหนูเคยพูดกับแม่หนูแบบนี้แล้วหนูรู้สึกว่าแบบทำไมแม่ไม่ฟังอ่ะแม่ต้องฟังเสียงสะท้อนจากคนอื่นดินี่ลูกนะไม่มีใครกล้าพูดกับแม่นะแม่พูดเยอะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ เออ
เออ
คนเขาหนีหมดนะแม่เขาบอกว่าก็ฉันเป็นคนพูดเยอะฉันยืนยันว่าฉันจะพูดแล้วก็แบบแม่แม่ไม่ฟังแล้วจนวันนี้หนูเป็น
เออ โอ้ตายแล้วเป็นเลย
หนูไม่ใช่อ่ะ
บ่นมาทุกเรื่อง
บ่นคือคือเอาจริงพี่ต่อยคือแบบพอเลี้ยงคนเดียวมันทำทุกอย่างใช่ไหมคะต้องทำงานนอกบ้านด้วยทำโหแยกร่างไม่ได้แรงเรามี
เออ
เออนาง
จำกัดนึกออกไหมคะแล้วพอแรงมันไม่ไหวอารมณ์มันไม่ได้ไงอารมณ์มันควบคุมลำบากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ
เฮ้ย เออ
ออกมาโดยแบบ
อ๋อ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 
บ่นบ่น
อืมอย่างเงี้ยค่ะ
ของผัดของผัดนี่ลูก
เฮ้ย
เอ๊ะ
เล่นเกม ลูกเล่นเกมแล้วก็เรารู้แล้วถ้าบ่นลูกเกลียดปากแน่
ค่ะ
ผัดก็ไปสับคัทเอาท์ดับไฟ แล้วก็บอกลูกว่า ไม่มีตังค์เสียค่าไฟเออแล้วมันก็
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วก็ทำการบ้านไม่ได้
อ๋อ
แล้วอีกพอจากนั้นเขาก็ปรับตัวทำมาจากโรงเรียนไม่งั้นเล่นเกมสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นเกมแบบโทรศัพท์เนาะมันเล่นกับคอมอะค่ะหนูก็แอบไปสับคัทเอาท์เพราะน้องยังไม่รู้จักคัทเอาท์
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออเออ
ดับอยู่สามเดือนนะคะแล้วก็กลางคืนก็เดินส่องไฟฉายกันไปนู่นไปนี่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงไม่บ่นไม่บ่น
อุ้ยตายแล้ว จริงหรือเปล่า
เนี่ยเขาสามารถใช้วิชาละครในชีวิตจริงได้ <laughs> ซึ่งแบบเออเขาเก่งมากนะ
จ้า
แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมฮะที่พูดตอนนี้ลูกคุณผัดไทยนะท่านผู้ชมโตแล้วนะครับเรียนจบแพทย์นะครับ
<laughs> นี่ไงตรงเนี้ย
เรียนจบแพทย์แล้วแล้วเรียนไม่ได้เรียนเมืองไทยด้วยนะครับเรียนจบแพทย์จากเมืองจีนนะครับ
ตรงนี้คืออะไรอี
อืม
คือเก่งสุดๆเลยนะครับปัจจุบันนี้มาประจำอยู่เมืองไทยแล้ว
อืม
อยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆด้วยเสียดายวันนี้ไม่ว่างลูกเขาไม่ได้ว่างกันนะถ้าว่างเอามาแล้วนะครับ
อยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ
จริงๆครับ
<laughs>
ผมคืออยากจะให้เขามานั่งว่า
อย่าเอามาเลยค่ะสงสารดิฉันเถอะค่ะ เอาลูกมาดิฉันก็ดูแย่แล้วค่ะ
ลูกอ่ะพร้อมจะอธิบายความเป็นเรา
เออจะอธิบายว่าแม่เป็นยังไง
ใช่
ที่ที่พูดนะคืออย่างนี้นะส่วนทางด้านคุณนุ่นนะครับลูกสองคนแล้วนะคนโตปัจจุบันอายุ
ค่ะ ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนายแบบนะครับ
อืม
หล่อมากๆครับ
หล่อมาก
เออเขา
หล่อจริงๆนะฮะส่วนลูกสาวไม่ต้องถามเลยนะฮะใครที่เห็น performance ของเด็กคนนี้
ใช่
ต้องรักอ่ะ
โอ
อืม
ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเก่ง
้ขอบคุณค่ะ
เขาเอาไปเลี้ยงไงคะเวลาเล่นละครเวทีเขาก็เอาลูกไปเลี้ยงลูกเขาเห็นหมด
เออ อ๋อ เหรอ
ลูกเขารู้แยกรู้ดีรู้ชั่ว
อัน
อันนี้แบบดี อันนี้แบบไม่ดีค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอลูกจะแยกเป็น
แยกเป็นตั้งแต่เด็กแม่มันก็เอาไปเลี้ยงข้างเวทีนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนก็ลงลิเกละค่ะค่ะค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้คุณพูดถูก
ค่ะ
พี่พี่ต๋อยฝากถามเพื่อนว่ามันโกรธอะไรหนูปะคะ
มันไม่ได้โกรธหรอกมันเรื่องจริงมันเรื่องจริง
เรื่องจริง เด็กมันก็เลยรู้ไงคะ
ใช่แต่ในขณะที่ลูกคุณเขาไม่ไปด้วยนะ ครับเออ
ไม่ไปเจมส์ขี้อายค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าเขาไม่ค่อยชอบไปแล้วก็
เขาไม่ชอบแม่หรือไม่ชอบไป
เออน่าจะไม่ชอบแม่
เออ โอ้โหแทงใจ
เออ
พูดแทงใจ
เออใช่ไหม
เออ
เขาก็ไปนะ แต่จริงๆแล้วก็คือแบบพอเขาเลือกได้เขาก็เลือกไม่ไป
คุณเรียกลูกว่า เจ อาร์ หรือเรียกทำไมคุณเรียกลูกว่า
เจอาร์ค่ะ
เจ อาร์
เขาชื่อ เจ อาร์
เหรอ
ค่ะ
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงค่ะ แต่ว่าเรียกคือเรียกมาแต่เด็ก คือคุณพ่อเขาเป็นคนตั้งให้ไง
อ๋อ
คือพ่อเขาคือเมื่อก่อนพ่อเขาเป็นตำรวจใช่ไหมคะแล้วก็ไปสอบได้นักบินแล้วเครื่องบินเครื่องแรกที่เขาบินเนี่ยคือเครื่องจูเลียต
อ๋อ อ๋อ
อ๋
เขาก็เลยตั้ง
อ๋อ
อ
เขาก็จะเรียกลูกจูเลียต แต่พวกคุณย่าคุณปู่เรียกไม่ได้
เรียกไม่ได้
อะไรเรียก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  เจอาร์ง่ายกว่า
<laughs> เอาสั้น
อ๋อเรียก เจอาร์
เจอาร์ เจ อาร์ อย่างเงี้ยแบบจูเลียตมันแบบเหมือนเขาจะ
เอ อยากหน่อย
ลำบากหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเขาเป็นเด็กยังไงครับ
เขาก็เลยเป็นเรียกอย่างนี้มา เขาก็ขี้อายเนาะขยัน เป็นเด็กขยัน แต่ถามว่าเรียนเก่งบอกหู genius ไหมไม่ใช่
โอ้ยไม่จีนี่เรียนแพทย์ได้ไง
เขาขยันค่ะขยัน
เหรอ
คือเขาบอกว่าเขาไปเจอแล้วว่าคนเก่งเป็นยังไง เพื่อนเขาแบบมาจากโรงเรียนดีๆ แบบพวกเตรียมอุดม พวกโรงเรียนแบบ number one เนี่ย พวกนี้คือเขาบอกฟังแป๊บเดียว get คิดแบบคำนวณแป๊บเดียว get แต่เขาเขาไม่ได้
เออ
เขาต้องกลับมาทวน
เออ
ๆท่อง
แล้วก็คือเขาต้องทำเหนื่อยกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำมากกว่าคนอื่น แปลว่าเขาเขาไม่ได้แบบมันไม่ได้ genius ขนาดนั้นนะคะต้องต้อง
เข้าใจ
repeat มันอะไร
แต่อันนิสัยที่ต่อสู้แบบนี้ของเขาได้มาจากใคร
อืม แม่สิแม่
นั่นไง
นะ
นั่นไงท่านผู้ชมคือเราต่อสู้ไงลูกมันจะเห็นตามนะ
เหรอคะ หนูก็ไม่แน่ใจ
จริงๆจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นลูกจะเห็นสิ่งที่แม่เป็นนะ
อืม อือหือ
นุ่นน่ะ
ค่ะ
ลูกได้นิสัยอะไรที่นุ่นโอ้โหภูมิใจมากเลยไปบ้าง
อ่าคนคนโตใช่ไหมคะ
คนโตคนโต
คนโตเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการแบบมีมีน้ำใจอะค่ะนึกถึงคนอื่น
อืมอืม
โอ้ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช
อืม
ก็คือ
่
อืม
ตั้งแต่เล็กแล้วค่ะตั้งแต่เขาสามขวบนะคะพูดยังไม่ชัดเลยอะไรเงี้ยคุณคุณยายหายไปประมาณเดือนหนึ่งปกติคุณยายจะมาเยี่ยมบ่อยๆใช่ไหมคะ
คุณยายหาย
หายคุณยายหายแล้วก็แล้วเขาเขาก็ถามว่าคุณยายไปไหนบอกอ๋อคุณยายไม่ค่อยสบายคุณยายเข้าโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ่า อ่า
เขาก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเฝ้ารออะไรหรือเปล่าแต่ว่าพอวันที่คุณยายมาเป็นเดือนแล้วนะคะคุณยายมาเขาถามคุณยายคำแรกว่าคุณยายครับสบายดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
อ๋อเหรอ
คุณยาย คุณยายเขาก็แบบน้ำตาไหลเลยแกบอกโถลูกเอ้ยพูดยังไม่ชัดเลยห่วงยายอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออ
เราก็ไม่คิดว่าเออนี่คือนิสัยที่เขาฝังมา
ใจเขาเมตตา
มันได้มานะไม้นะเออเออ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม้
เออ
เวลาไปไหนมาเขาจะกลับมาเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ไปเที่ยวสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะแค่คำแค่นี้มันก็ดีใจแล้วอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
เงี้ย
แล้วมุกอ่ะ
ค่ะถามว่าบอกว่าอันนี้ได้มาจากเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงเรายังไม่เท่าเขาเลยนะเพราะเราแค่เราแค่รู้สึกว่าในลึกๆในใจเราเรานึกมักจะนึกถึงคนอื่นเวลาจะทำอะไรกลัว
เออ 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 อืม
คนอื่นจะแบบเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแค่นั้นแต่ว่าเขามีเสน่ห์กว่าเรา
เออ เออ เขาห่วงใยเลยไปอีกอืม
ค่ะ ใช่
อืม
ส่วนสำหรับมุกเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการการทำงานนะคะการความรับผิดชอบอะไร
อืม อืม
โอ้โฮมุกก็ทน
อย่างเงี้ย มุกก็คือพอ
ขยันมาก
ใช่เขาเขาเริ่มต้นมาเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุน้อยนะคะตั้งแต่แบบว่ามัธยมขึ้นเพิ่งขึ้นมปลายอะค่ะ
อืม
อืม
มสี่อ่ะ
อืม
เขาก็เขาก็เริ่มตื่นโดยที่ไม่ต้องปลุก
อ๋อ
เริ่มรู้ว่าต้องแบบทำงานกี่โมง
อืม
ดึกไม่บ่นไม่เคยไม่เคยงอแงดึกไม่เคยเลย
เขาต้องรีบตื่นก่อนแม่ตื่นน่ะค่ะ
อะไรเงี้ย
ทำไม
<laughs> เพราะเดี๋ยวแม่จะตื่น
แม่บ่น
แม่บ่น
มาบ่น
แม่บ่นเขาก็ไป ๆ เสีย รีบตื่นแล้วก็ออกไปเสีย อย่างเงี้ยค่ะ
คือชีวิตฉันน่ะเหมือนจะดีไง <laughs> มันจะเป๋ตรงเนี้ยแหละ
โอ้โห โอ้โห เลี้ยงลูกมาแบบนี้จนมาถึงวันนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ตัวไหม
ว่า
ว่าลูกเขาคิดไงกับคุณ
เอาจริง ๆ นะ
เออ
เราอะเบ็ดเสร็จในความคิดตัวเองไปหมด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะรู้สึกว่าลูกโอเค
อ่า
ลูกไม่ไม่ไม่เสียใจหรอก เราเราเราไอ้นี่ไว้ละมองออกไปละเราเราบล็อกไว้ละเรากันไว้ละเราทำอย่างนี้เผื่อไว้ละ
อืม
เราจะเบ็ดเสร็จตัวเองหมดและไม่เคยไม่เคยย้อนถาม
ทั้งมุกทั้งไม้
ใช่
มันถูกต้องตรงเพงเลย
อะไรนะคะค่ะวิ
แม่แม่คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มุกกับไม้แม่คือแม่
ค่ะแล้ว
แม่คือ definition ของคำว่าแม่จริงๆแม่เป็นแม่เท่านั้นโอ้โห
อืม
โหย
เฮ้ยมันน่าภูมิใจรู้เปล่า
เดี๋ยวก่อน ค่ะ
แม่เป็นแม่แม่พร้อมจะไปยืนอยู่ข้างหน้า
อืม
พร้อมจะไปตายแทนแ
อืม มันเห็น
โอ
ม่พร้อมจะทุกอ้ย่างทั้งทั้งที่เรื่องนั้นก็ยังไม่ได้มีอะไรจะตายเลย
นะ อืม
แม่ก็จะไปตายแทนได้
ใช่
แม่ก็จะยืนอยู่ตรงนั้นและแม่พร้อมเสมอที่จะทำตัวแบบนั้นเพื่อลูก
อืม
อันนี้เขาบอกอะ <laughs> น้ำตาจะไหล
ใช่ ใช่
ไม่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 เคยถามแล้วไม่เคยคุยกันแล้วเขาก็คงไม่เคยกล้าพูดไม่เคยกล้าพูดมากกว่าอะไรเงี้ย
เขาพูดอย่างนั้น
แต่นุ่นเขาเป็นแบบนั้นจริง
แต่เรื่อง
ๆ
ใช่
เขาตายได้เพื่อลูกจริง ๆคนเนี้ย
ใช่ แล้วเธอล่ะ
อืมหนูอะ
ลูกเขาคิดไงกับเธอ
ลูกเหรอคะ เขาก็คง หนูบอกว่าไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่เคยถามเลยค่ะ
เออ
เออ
ไม่เคยถาม
คิดว่าคงรักแหละ คง คงนิดหนึ่ง <chuckles> ผัดว่าเนาะ
แม่เขาเป็นจีเนียส
เขาบอกเหรอคะ อุ๊ย ตายแล้ว ตามันถึงนะพี่เนาะ <laughs>
<laughs>
นี่ถ่อมตัวก็ได้นะ ลองถ่อมตัวดูก่อน
แม่เขาเป็นจีเนียสแม่เขาไม่ได้อะไรนักหนาไม่ได้มีวิชาการไม่ได้บ้าบอคอแตกอะไรไม่ได้มหัศจรรย์อะไรเลย
เข้าจีเนียสจริง
ไม่ได้แต่แม่เป็นจีเนียส
จริงเหรอคะ <chuckles>
แม่เป็นจีเนียส
เหรอ
แม่เป็นจีเนียส <laughs> ไม่ต้องไหว้
ขอบคุณนะลูกนะ
โอ้ยไหวลูกด้วย
ลูกเราไม่ต้องยกมือไหว้ครับเราไม่ต้องยกมือไหว้ลูกครับ
ลูกลูกรับไหวแม่ยัง
เป็นอย่างนั้นจริงๆและลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกๆวันนี้ที่มีชีวิตอยู่มาได้ทุกวันนี้แต่เขาตอบดีนะครับ
เออไว้แม่ยัง อ๋อ ค่ะ
เขามีชีวิตมาได้ทั้งพ่อและแม่
เออใช่
อืม
เขาตอบอย่างนั้นนะครับเขาตอบอย่างนั้น
อืม ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วตอบอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาพูดได้เลยแม่เขาเป็นจีเนียส
อืม
คุณเป็นคนที่แสดงความรักต่อลูกไหม
แสดงพูดตลอดเวลา
แสดง เออแล้วเขารักคุณบ้างไหม
หนูว่ารักอะ
รักไม่รักอ่ะเขาเป็นไตระดับสี่นะ แล้วลูกบอกอยากจะกินอะไรกินไปเลยอยากจะทำอะไรทำไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะถ้ามันถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวเขามีไตเขาแบ่งให้
อ
เอื อ
ม
บ้าไหมเนี่ยลูกลูกเป็นหมอไม่ใช่ลูกเป็นหมอคือห้ามไม่อยู่ไงอีนี่กินโน่นกินนั่น
ประเสริฐมาก ค่ะ อ่ะอ่ะ
ทำตัวอย่างนั้นทำตัวอย่างนี้
ใช่
อีนี่ทำทุกอย่างไงพอลูกพูดปุ๊บ
จริง
หยุด
หยุดทุกอย่าง
เห็นไหม
เพราะอะไรเพราะกลัวว่าจะต้องไปเอาไตของลูก
เออกลัว
นี่ไง
ใช่
เพื่อนนี่คือพูดทุกคนพูดเป็นห่วงผัก
เออไม่มีใครเชื่อมันมันไม่เชื่อใครเออไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อใคร แล้วเป็นไงเจอเข้าไปเต็มเต็ม
เออ พอเจอลูกพูดบอกทำไปเลยแม่ทำทุกอย่าง
นี่ไง ต้องอย่างนี้
กินเลยแม่
แทนที่ลูกจะมาพูดว่าแม่อย่าอย่างง้นแม่ไม่พูดเลย
เออ
แม่กินกล้วยบวชชีแม่กินไปเลย
อืม
กินไปเลย
เดี๋ยวหนูปลูกให้ทั้งสวนเลยกินไปเลย
เออ แต่พอลูกบอกคำต่อมาว่าเป็นไปเถอะเดี๋ยวจะแบ่งให้
เออ
แบ่งไตให้หยุดมันหมดเลย
ห่วงไตลูกไงไม่นึกถึงไตตัวเองห่วง
หยุดกินไข่ต้ม
ห่วงไตูลูก
ไตล ก
โอ้ใจหายอ่ะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่
นะ
และอาการดีขึ้นไหม
เอา ดีค่ะ
ดีเลย
ค่าเลือดอะไรดีหมดเลย
หมอบอกเลยตกใจมากไม่น่าเชื่อเลยคุณผัดไทยสามารถดูแลตัวเองได้ขนาดนี้
จ้าหมอเซอร์ไพรส์มากแบบอุ้ยทำไมมันมันมันเป็นไปได้ไงอะไรเงี้ย
แล้วไม่บอกความจริงหมอดิฉันไม่ได้ดูแลเลยค่ะลูกดิฉันเป็นพูดอย่างนี้ค่ะ
จ้าลูก
นี่
<laughs> ลูกรักษาใจ
ลูกรักษาใจเออ
เออ
แต่ก่อนบอกกินแม่ต้องกินไข่ต้มนะอย่ากินอย่างนี้ไข่มันจืดอ่ะใครจะกินได้เยอะแยะอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็รู้จักแม่เขา
เดี๋ยวนี้ต้มไว้เป็นสิบลูกเลยค่ะ
กินเลย
โอ้กินได้กินได้อร่อย
ไม้ล่ะ
ค่ะ
ดูแลแม่ยังไงบ้าง
คือเขาก็จะแบบไม่เคยปฏิเสธเวลาที่เราจะแบบว่าเออไปส่งแม่ตรงนี้หน่อยได้ไหมค่ะแม่ไม่
เออ น่ารักจริงนะ มันน่ารักหรือมันกลัววะ
สงสัยจะกลัวก่อน
น่ารัก
ฮะ
เริ่มจาก
น่ารัก
น่ารัก
เริ่มจากสารตั้งต้นคือ
เว
นี่
กลัว
น่ารักยืนยันเพราะเวลาอยู่กับเพื่อนเยอะๆไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครแบบสนใจผัดใช่ไหมเพราะผัดแบบพูด
น่ารักจริงๆเออ เออ
อ๋อเออ
มาก
เออ
เขา
เยอะ
เออเออ
เขาจะเป็นคนอย่างนี้เออ
ไม้จะสนใจ
เออ
จริง
จะฟัง
นภัส นภัสพักไหมครับ
จริงจริงค่ะ
เออ
จริงเขาก็
เออ
คือคือคือเชื่อไหมเวลามันอย่างนี้อย่างเงี้ย
ไป
เออ
คนคือก็อุ้ยอีผัดพูดนั่นอย่างนั้นอย่างนี้ไม้ก็จะเป็นคนเดียวที่นั่งอยู่ได้อะว่า
เออ ค่ะฟังแล้วก็
เออฟัง
แล้วเขาคุยได้ทุกเรื่อง
กินอะไรไหม
เออ
เออคุยด้วย
สมมุติเขารู้ว่าณภัทรอยากคุยเรื่องอะไร
มีน้ำใจสุดๆเลยอ่ะ
ดีมาก
ใช่เขาจะคุย
ทั้ง
เมตตามาก
แล้วเคยรู้ไหมว่าเขารำคาญ
รู้
อ๋อรู้เหรอ
รู้ค่ะแต่ไม่ปล่อย
เออไม่ปล่อยไม่ปล่อย
บางทีก็สงสารลูก
ไปไหนจะ
เออ
ไปไหนจะไปไหน
เออจิกเลย
เออ
ผมไปห้องน้ำรีบไปรีบมานะ
ทีนี้ เออ กลับไปบ้านบอกกลัวจะหลุดมาจากมะผัดได้
เออ เฮ้ยแต่ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม้
ค่ะเขาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมุกอ่ะ
ค่ะ ค่ะมุกก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเราคิดว่าเขาอะเด็ก แต่เวลาเขาไปข้างนอกเขาโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงเธอว่าลูกเธอสวยไหม สวยกว่าเธอไหมตอนเด็ก
สวย สวยค่ะหนูหนูหนูจริงๆหนูเป็นคนถ่อมถ่อมตัวนะแบบไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือลูกอะไรเงี้ยหนูจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันยังมันยังต้องปรับปรุงตรงนั้นมันยังต้องแต่ว่าหนูยอมรับว่าเขาสวยจริงๆใช่ค่ะ
สวยกว่าไหม เออเออ เออเออเออ เนาะ สวยจริง
แต่แต่สิ่งที่เราคิดไปก่อนอีกแล้วว่าอยากให้เขาสวยทั้งข้างนอกและข้างใน
น่ารัก
เออ
ตรงนี้แหละที่ไปยุ่งกับเขาเยอะ
อยากจะพูดอะไรกับลูกบ้างทั้งคู่
เอ้ยพูด
โอ้ย
คือจริงๆแล้วว่าเราเราเพิ่งมีเรื่องที่กับลูกสาวนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เพิ่งจะมีเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกันหนักหนาสาหัสเพราะว่า
ครับ
อืม
เขาเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนวัยแล้วเราคงปรับไม่ทันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราก็ยังใช้วิธีวัยเด็กเหมือนเดิมต่อเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโหตอนแรกเราก็แซดมากเลยว่าทำไมเขาลุกขึ้นมาว่าเราเยอะจังเลยเราเป็นอ่ะเนอะมุมแม่เนอะมันก็แบบเฮ้ยฉันเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
แต่เราก็พยายามจะเงียบแล้วนะเพราะฉันก็ท่องมาแล้วว่าเธอคือวัยรุ่นฉันจะหุบปากให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเธอไม่หยุดทำไมเธอมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออเออ
โกรธมากค่ะตอนนั้นก็คือเสียใจมากกว่าดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่โกรธแต่ว่าเสียใจมากๆ
ใช่ สิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ
แต่พอใช่ค่ะ
อืมอืม
แต่พอแต่พอแบบพอเวลามันผ่านไปอะค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออเฮ้ยเราคงต้องคิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยกลับไปรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเขาซะมากกว่าที่แบบ
อืม อืม
<laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ว่าเพิ่งผ่านวันเกิดมาเขาเขียนเขาไม่เคยเขียนเยอะขนาดนี้นะคะ
อืม
<coughs> เขาก็เขียนยาวมากเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแล้วเขาก็เขียนก่อนเลยว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขาเขียนเรียงความยาวๆถึงแม่อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เขียนเยอะมากว่าถึงแม้ว่าแม่จะแบบเราทะเลาะกันเรารู้สึกว่าแบบแม่ไม่โอเคกับเขาเขาเขียนแม้กระทั่งตอนที่เขาโมโหอ่ะเขาเขียนแม้กระทั่งว่า toxic family คือเราเสียใจมาก <laughs> มันโหดร้ายมากค่ะ คือพอเขาเขียนตรงนี้ปั๊บอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้เลยว่า ท้ายสุดคือเขาสรุปตรงที่ว่าแต่ว่าเขาก็คือคนเดียวที่ยังอยู่เวลาที่เขาไม่เหลือใครแล้วเขาหมายเขาหมายถึงหนูนะคะ
อืม
แต่ท้ายสุดแล้วแม่ก็คือคนเดียวที่ยังฟังเวลาที่ไม่มีใครฟังเขาอะไร
ที่ยังอยู่ อืม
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 เงี้ย เราก็เลยบอกว่าเออขอบคุณที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากขอบคุณลูก
อืม
ในทุกอย่างที่แบบเราพยายามตั้งใจดีแต่ว่ามันอาจจะเป็นวิธีที่ผิด เราไม่ได้ผิดเรามีหัวใจที่รักจริงๆแต่ว่าเราอาจจะไม่มีประสบการณ์หรือว่าอาจจะไม่ได้ดำเนินเออมาถึงตรงนั้นจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออเราจะไม่ดื้อไม่ดื้อกับสถานการณ์ที่กำลังสอนเรา
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะรู้สึกว่าเราเป็นพ่อแม่ไม่ได้ถูกเสมอไปขอโทษลูกได้ไม่ผิด
โอ้ย อืม ใช่ใช่
ค่ะเพื่อเพื่อเพื่อนอกนอกจากเพื่อแบบให้มันสมานกันแล้วเพื่อตัวเราเองด้วย ถ้าเราบวก รอบตัวเราจะบวก
โอ้โห
ค่ะ
เยี่ยมมาก ผมดีใจจริงๆที่เชิญคุณสองคนมาในวันนี้
ค่ะ
มันเป็นความสุขจริงๆ
ค่ะ
มันเพิ่งผ่านแม่ผ่านวันแม่แห่งชาติมาไม่กี่วัน ผมมีความรู้สึกจริงๆว่ามันยากมากเลยที่ยิ่งสังคมมันสมัยใหม่ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ตามพ่อแม่กับลูกจะเข้าใจกันโอ้โหยากยากจริง
ใช่ใช่
แต่มันมีสูตรอยู่สูตรจริงสูตรสำคัญที่สุดเลยพูดมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วจนมาถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังสูตรเดิมถ้าคุณมีความรัก จงมีความเข้าใจด้วย ถ้าคุณใช้แต่ความรัก และขาดความเข้าใจ ชีวิตมันไปไม่ถึงไหนแน่นอนแต่ถ้าคุณมีทั้งความรักความเข้าใจความห่วงหาอาทรมันจะตามมา คุณรักใครให้ตายยังไงก็ตามเขาจะไม่โยนความห่วงหาอาทรกลับมาให้คุณหรอก ถ้าคุณไม่ผนวกความเข้าใจเข้าไปด้วย และถ้าคุณมีความรักและความเข้าใจและคุณรู้สึกห่วงหาอาทรเขา เดี๋ยวเขาจะโยนกลับมาเอง ผมดีใจมากที่คุณทั้งคู่มาร่วมรายการกับผมเสียใจมากจริงๆที่วันนี้ลูกทั้งสามไม่ไม่ได้มาด้วยถ้ามาด้วย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จะดีจริงๆจะดีมากๆเลยจะเป็นความสุขมากๆเลย
ใช่ กำลังยุ่ง ยุ่งกัน <laughs>
โอ้โห มันเป็นความสำเร็จของชีวิตคุณน่ะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นความสำเร็จแต่นี้ก็เป็นบาทแรกไงเพราะเราเห็นมาแล้วไง
อืม
อืมค่ะ
นี่เป็นบาทวันแรกเท่านั้นเองที่เราเห็นความสำเร็จของการเริ่มครั้งครั้งแรกในการเดินเพราะฉะนั้นหน้าที่ในการสอนหน้าที่ในการพูดของพวกคุณยังยังอยู่ยังอยู่
ใช่ค่ะใช่
มันยังอยู่อยู่ดีแล้วลูกๆเข้าใจด้วยนะครับว่าหน้าที่นี้มันจะอยู่ไปจนกระทั่งตาย
อืม
ผมเนี่ยแก่ขนาดนี้แล้วนะครับแม่ผมยังสอนอยู่ทุกวันเลยนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะแม่ผมเองยังสอนอยู่ทุกวันซึ่งเป็นคำสอนซึ่งมีค่ามากครับ มีค่ามหาศาลมากไม่ใช่ว่าท่านฉลาดมาจากไหนนะครับไม่ใช่ท่านเก่งมาจากไหนเลยครับแต่ทุกคำที่ท่านพูดมาที่เวลาเราจ้องตาท่านแล้วมองเห็นเห็นอย่างเดียวเลยนะครับเพราะผมแก่แล้วมึงผมเห็นอย่างเดียวเลยนะผมเห็นว่านี่เหรอที่เรียกว่าความรัก นี่เหรอคือความรัก มันใช่จริงๆ ตั้งแต่อายุเท่านั้นจนถึงอายุเท่านี้ดวงตานี้สายตานี้การจ้องมองแบบนี้ความห่วงหาแบบนี้ยังอยู่ รวมกันทั้งหมดนี่แหละเรียกว่ารัก คุณผัดไทยและคุณนุ่นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณผัดไทยคุณดีใจ ดีดีดีและคุณนุ่นคุณดารัณ ธิตกวินขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเราท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยอย่างคุณผัดไทยนะลูกสาวนะคุณหมอนะผมต้องเรียกว่าคุณหมอเลย
มาจี
นะครับนะคุณหมอ
สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนอีก
อืมลูกลูก
ส่วนทาง <laughs> ทั้งคู่ทั้งคู่ครับส่วนทางด้านนี้นะครับของคุณนุ่นเนี่ยเห็นไหมฮะนั่นลูกชายหล่อจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเขาหล่อเลยเขาหล่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
และเชื่อผมเถอะเขาเพิ่งยี่สิบขนาดนี้ถึงว่าผมว่าว่าว่า work มากลูกสาวไม่ต้องพูดนะดังสุดๆแล้วนะฮะตอนนี้คือดังจริงๆนะฮะ
โอ้โฮขอบคุณค่ะ <chuckles>
ดังระดับนางเอกแล้วก็ไม่ใช่ระดับอย่างเดียวเป็นนางเอกด้วยและใครไม่เคยดูมิวสิกวิดีโอของเธอนะฮะไปดูซะเลยนะฮะ
เป็น
TikTok TikTok
โอ้โห
เขาเป็นดาว TikTok
เขาสุดยอดจริงนะครับ
เออน่ารักมาก
ค่ะเขา โอ้โฮเต้น เขาเต้นเก่งมาก
เขาเต้นเก่งมากเออเนี่ย
ไม่รู้ไปฝึกที่ไหนมา <laughs>
ไอ้แม่เนี่ยปกติไม่เคยชมใครเลยนะครับไม่ใช่เป็นคนนิสัยจะกล้าชมลูกนะแต่ว่ามันเก่งจริงๆฮะ
โอ้ อืมเก่งจริงเก่งจริง
มันเก่งน่า น่าสนใจจริงๆ
ค่ะ
ดูรายการของเราในวันนี้มองเห็นอะไรอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับแม่สองคนอาจจะเลี้ยงลูกมาไม่เหมือนกันเลี้ยงมาสองแบบ แต่ผมไม่รู้ว่าลูกเขามี มีความรู้สึกยังไงจริงๆหรอกนะครับแต่ผมคิดว่าลูกเขาจะมีดวงตา เห็นจริงไหมดวงตาเห็นอะไรจริงๆในภาษาพระเรียกอย่างเดียวเลยครับ ดวงตาที่เห็นอะไรอย่างถูกต้องจริงๆในภาษาพระเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม เราเป็นลูกเรามีดวงตาเห็นธรรมไหม เวลาที่แม่เรานั่งจ้องเราแม่พูดกับเราเรามองตาเข้าไป มองเข้าไปในดวงตาแม่เราเห็นอะไร เราเห็นจริงหรือเปล่าหรือเราเป็นคนตาบอด เราเห็นความรักไหม เห็นความห่วงใยไหม เห็นความจู้จี้กังวลความหน้าอะไรทั้งหลายที่เขาประดังประเดใส่เราทั้งหมดมันมาจากเพราะรักหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นอันนั้น คุณก็มีดวงตาที่ดีครับแต่ถ้าคุณไม่เห็นอันนั้น คุณอาจได้ชื่อว่าเป็นคนตาบอดนะครับ มีชีวิตมาทั้งทีระวังว่าจะเป็นคนตาบอด อย่าเป็นคนตาบอดเลย อย่าเป็นเลยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคุณผัดไทยและคุณนุ่นขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ